เติมชีวิตให้มีพลังด้วยการคิดบวก วิธีคิดบวกไม่ใช่เรื่องยาก เมื่อไรก็ตามที่เราคิดบวกได้มากเท่าไหร่ ชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนเป็นพลัง เราสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข หรือมีความทุกข์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เราก็จะสามารถอยู่กับมันได้ และพร้อมที่จะก้าวข้ามมันไปได้ หนึ่ง รู้จักปล่อยวางเสียบ้าง เมื่อเรายึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป โดยเฉพาะความทุกข์หรือปัญหาต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต จะทำให้เราเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย เราลองเปลี่ยนความคิดและปล่อยวางเสียดีกว่า อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดอย่าคิดมาก แล้วเราจะก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างมีความสุข สอง หันมาใส่ใจตัวเอง รักตัวเอง เลิกจับผิดคนอื่น เลิกมองคนอื่นด้วยอคติ เพราะทุกคนย่อมมีมุมมอง การใช้ชีวิต หรือความคิดที่แตกต่างกัน มันฝึกฝนพัฒนาตนเอง แล้วดึงศักยภาพในตนเองออกมาให้มากๆ แล้วทุกอย่างในชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น สาม หมั่นให้กำลังใจตัวเอง ในแต่ละวันเราต่างเจอเรื่องราวอะไรมากมาย บางวันก็ทุกข์ ร้องไห้เศร้าใจ บางวันก็สุข มีเสียงหัวเราะ มีความรู้สึกนึกคิดไปต่างๆนานาในแต่ละวัน บอกตัวเองให้เชื่อมั่นว่า พรุ่งนี้ต้องดีกว่าเดิม ให้กำลังใจตัวเองจะทำให้เรามีความมั่นใจและเพิ่มพลังบวกได้มากยิ่งขึ้น สี่ หมั่นผูกมิตรกับคนคิดบวก เมื่อเราอยู่ท่ามกลางคนที่มีทัศนคติที่ดี เราจะค่อยๆซึมซับพลังงานด้านบวกขึ้นเรื่อยๆ ทำให้การคิดการกระทำหรือคำพูดเปลี่ยนไปในทางที่ดี ความรู้สึกที่ดีจะนำมาซึ่งความคิดดีๆ ส่งผลดีกับชีวิตของเราเอง ที่สำคัญคนคิดบวกย่อมมีพลังงานชีวิต และความกระตือรือร้นมากกว่าคนอมทุกข์ที่ขาดแรงใจ ห้า อย่าวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ความกลัวและความกังวลมักจะเป็นอุปสรรคให้เรามองโลกในแง่ร้าย อย่าคิดมาก อย่าคิดกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าให้ละเลย หรือให้นึกถึงอนาคต แต่ควรใช้ชีวิตอย่างมีแบบแผน และรอบคอบอยู่กับความเป็นจริงให้มากที่สุด และทำปัจจุบันให้ดีเข้าไว้ หก จดจำเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ในสิ่งดีๆก็มีเพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน ก็สามารถทำให้เรามีความสุขได้เช่นกัน เจ็ด เราไม่ดูถูกตัวเอง การดูถูกตัวเองบ่อยๆ คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ทั้งที่ยังไม่ได้ทำ จะก่อให้เกิดทัศนคติเชิงลบ ทำให้เราเกิดความไม่มั่นใจ ไม่เชื่อมั่นในตนเอง เราควรหันมาให้กำลังใจตัวเองจะดีกว่า สุดท้ายแล้ว ผลลัพธ์ที่ลงมือทำไปก็จะดีหรือไม่อย่างไร ผลที่เป็นอย่างไรก็ตาม ก็ให้คิดว่าเราทำดีที่สุดแล้ว ทุกอย่างล้วนมีโอกาสพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเสมอ ข้อสุดท้าย แปด ชื่นชมตัวเอง หรือให้รางวัลแก่ตัวเอง ลองหาสิ่งเล็กๆทำ หรือทำในสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบดูสิ หมั่นชื่นชมตัวเอง เวลาที่เราได้ปลดปล่อยความสุขออกมา มันจะทำให้เรายิ้ม และมีอารมณ์ดีมากขึ้น ไม่ว่าชีวิตเราจะเจออุปสรรคปัญหาใดๆก็ตาม ลองให้เวลากับตัวเองก้าวข้ามมันไปให้ได้ หมั่นให้กำลังใจตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ หากเรามีความเชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี ขอเป็นกำลังใจสำหรับผู้ที่กำลังทุกข์ใจ คิดค่ะว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะคะ หากฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ